เล่าหุ้น banpu ผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ สวัสดีครับ พบกับสองหมอขอลงทุนอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเล่าหุ้นที่ชื่อว่า banpu บริษัท banpu จำกัดมหาชน หุ้น banpu ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร เขาทำธุรกิจเป็นบริษัทพลังงานแบบครบวงจร โดยสร้างการเติบโตครอบคลุม สาม กลุ่มธุรกิจหลัก ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มธุรกิจแหล่งพลังงาน สอง กลุ่มธุรกิจผลิตพลังงาน และ สาม กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีพลังงาน วิสัยทัศน์ของเขาก็คือต้องการเป็นผู้นำด้านพลังงานแห่งเอเชียที่มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีและความยั่งยืนครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับธุรกิจหลัก สาม ธุรกิจของเขานะครับ เจาะลึกลงไปอีกสักนิดหนึ่ง ธุรกิจแรกก็คือกลุ่มธุรกิจแหล่งพลังงาน ก็จะมีเกี่ยวกับพวกถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องอาทิเช่น การตลาด การค้า โลจิสติกส์ และการจัดหาเชื้อเพลิงและสายส่งนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงธุรกิจตัวแรกในกลุ่มนี้กันก่อนนะครับ นั่นก็คือธุรกิจก๊าซธรรมชาติ เขาได้ขยายการลงทุนไปยังธุรกิจก๊าซธรรมชาติผ่าน บี เค วี Corporation ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ banpu ปัจจุบันเนี่ย บี เค วี ดำเนินธุรกิจก๊าซธรรมชาติครอบคลุมตั้งแต่การลงทุน การผลิต พัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติ และก๊าซธรรมชาติเหลวที่เรียกว่า เอ็น จี แอล ในแหล่งก๊าซธรรมชาติบาร์เนต ณ บริเวณฟอร์ตเวิร์ธเบซินในรัฐเท็กซัส และแหล่งก๊าซธรรมชาติมาเซลัส ในเขตแอ่งที่ราบกระทะแอปพาเลเซีย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐเพนซิลเวเนีย โดยแหล่งก๊าซธรรมชาติภายใต้การดำเนินงานของ บี เค วี เขาครอบคลุมพื้นที่การผลิต ประมาณ ห้าแสนห้าพัน เอเคอร์ ซึ่งเปิดดำเนินการผลิตกว่าร้อยละเก้าสิบเก้า ของพื้นที่ มีกำลังผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์ฟุต เทียบเท่ากับก๊าซธรรมชาติต่อวัน บี เค วี จึงก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ยี่สิบ อันดับในสหรัฐอเมริกาครับ ธุรกิจตัวที่สองของเขาในกลุ่มนี้คือธุรกิจเหมือง ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงแข็ง โดยทั่วไปเนี่ยมีสีเขียวเข้มตั้งแต่สีน้ำตาลถึงดำ ซึ่งในกระบวนการผลิตถ่านหินจะเริ่มจากการสำรวจหาแหล่งถ่านหินที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์ การผลิต การคัดเลือกถ่านหิน การนำถ่านหินที่ได้มาผ่านกระบวนการเพื่อให้มีขนาดและคุณภาพตรงตามที่ลูกค้าต้องการ และกองเก็บไว้ที่เหมืองเพื่อรอส่งมอบให้ลูกค้าต่อไป banpu เนี่ยเขามีเหมืองถ่านหินอยู่ในหลายๆที่นะครับ ตัวแรกก็คือเหมืองถ่านหินในสาธารณรัฐอินโดนีเซียมี แปด แห่ง มีการผลิตรวม สิบหกจุดหก ล้านตัน เหมืองถ่านหินในประเทศออสเตรเลีย เจ็ด แห่ง มีปริมาณการผลิต แปดจุดเก้า ล้านตัน เหมืองถ่านหินในสาธารณรัฐประชาชนจีน สอง แห่ง มีกำลังผลิต สิบจุดสอง ล้านตัน และเขายังมีแหล่งถ่านหินในประเทศมองโกเลียที่เป็นโครงการอยู่ระหว่างการศึกษาเพื่อพัฒนาในอนาคตอีก สาม โครงการครับ ธุรกิจหลักตัวที่สองก็คือกลุ่มธุรกิจพลังงานนะครับ ประกอบด้วยธุรกิจไฟฟ้าพลังงานความร้อนในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ธุรกิจไฟฟ้าพลังงานความร้อนในสาธารณรัฐประชาชนจีน ธุรกิจไฟฟ้าพลังงานความร้อนในประเทศญี่ปุ่น ธุรกิจไฟฟ้าพลังงานความร้อนในสหรัฐอเมริกา ธุรกิจไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะลงทุนในหุ้นตัวนี้ แนะนำให้เพื่อนๆไปศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจเหล่านี้ แต่ละตัวว่าเป็นยังไงนะครับ สัมปทานการต่อสัญญาถึงเมื่อไหร่ รวมถึงความเสี่ยงรายละเอียดตัวอื่นๆด้วย และต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นการเล่าหุ้นแบบเพื่อนให้เพื่อนฟังกันนะครับ เอาละครับ เรามาพูดถึง ธุรกิจหลักตัวที่สามของเขากันดีกว่า นั่นคือกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานสะอาด banpu เนี่ยเขาเป็นผู้นำในธุรกิจพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติที่ผสานเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบ พร้อมมุ่งมั่นสร้างพลังงานที่ยั่งยืน จึงมีการเริ่มต้นนำประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจด้านพลังงานกว่าสี่ทศวรรษทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงความเชี่ยวชาญจากการบริหารธุรกิจไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ในจีนและญี่ปุ่น รวมไปถึงเทคโนโลยีการซื้อขายไฟฟ้าผ่านแพลตฟอร์ม และเทคโนโลยีโรงไฟฟ้าเสมือน มาต่อยอดเป็นธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่เหมาะสำหรับประเทศไทยในอนาคต โดยดำเนินการผ่านบริษัท banpu เน็กจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ banpu นั่นเอง ในปีที่ผ่านมาธุรกิจไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาและทุ่นลอยน้ำของ banpu มีกำลังผลิต สองร้อยห้า เมกะวัตต์ และ banpu ได้เข้าถือหุ้นใน Solar Esco ผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม Solar Rooftop ในเวียดนาม banpu ยังได้พัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาอีกหลายโครงการในพื้นที่เชิงกลยุทธ์ในมณฑลเจิ้งติ้งในจีน และโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาที่ดำเนินการผ่านบริษัท ไอ บี พี ในอินโดนีเซียครับ นอกจากธุรกิจผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาและก็ทุ่นลอยน้ำแล้ว เขายังได้มีการลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่ โดยได้ลงนามความร่วมมือกับบริษัทเชิดชัยมอเตอร์จำกัด และดูราพาวเวอร์ เพื่อสร้างโรงประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในไทย ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการในปีนี้ และมีแผนจะเพิ่มกำลังผลิตเป็น หนึ่ง กิกะวัตต์ชั่วโมง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งเป้าจะขยายธุรกิจแบตเตอรี่และเพิ่มมูลค่าให้กับห่วงโซ่ธุรกิจเทคโนโลยีกักเก็บพลังงาน banpu ได้ร่วมกับ วี โฟร์ Tech ผู้ให้บริการโซลูชันกักเก็บพลังงานในสิงคโปร์ เพื่อพัฒนาโซลูชันกักเก็บพลังงานที่มีการใช้นวัตกรรมล้ำหน้าแบบไฮบริด เพื่อรองรับความต้องการใช้พลังงานหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ ยังมีธุรกิจอื่นๆในกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ e-mobility ที่เป็นลักษณะเรียกรถตุ๊กๆไฟฟ้าแบบ Move Me Hop Car ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเช่ายานพาหนะแบบ Car Sharing ผ่านแอปพลิเคชัน Evo ผู้ให้บริการสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าและ Beyond Green แพลตฟอร์มให้บริการเช่ารถยนต์เพื่อใช้ในธุรกิจต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจพัฒนาเมืองอัจฉริยะและจัดการพลังงานกว่า ยี่สิบ โครงการที่ banpu กำลังดำเนินการอยู่ และก็มีธุรกิจซื้อขายไฟฟ้า โดยมีปริมาณการซื้อขายไฟฟ้าจากธุรกิจซื้อไฟฟ้าในญี่ปุ่น โดยบริษัทเขาก็มีแผนที่จะขยายธุรกิจไปสู่ตลาดไฟฟ้าเสรีในประเทศอื่นๆ ที่ banpu ดำเนินธุรกิจอยู่ด้วย นอกจากนี้ banpu ก็ได้ลงนามในสัญญาซื้อไฟฟ้ากับเคปโคประเทศเกาหลีใต้ ตามอัตราการรับซื้อไฟฟ้าของโรงไฟฟ้ามาตรฐานอีกด้วยครับ จากที่เล่ามาเพื่อนๆก็จะเห็นว่า banpu เนี่ยเขาเป็นผู้นำด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ และมีหลายธุรกิจครอบคลุมในบริษัทของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกลยุทธ์ที่ banpu เขาใช้กันดีกว่า เขาใช้กลยุทธ์ Greener and Smarter ที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือดิจิทัล ทั่วองค์กรเร่งกระบวนการเปลี่ยนผ่านให้ตอบรับกับเมกะเทรนด์ของโลก โดยได้เร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่โมเดล ทางธุรกิจและโครงสร้างธุรกิจที่มีความยั่งยืน ทั้งจากการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกลุ่มธุรกิจและขยายพอร์ตโฟลิโอไปสู่ธุรกิจที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น โดยกลยุทธ์ในการเปลี่ยนผ่านของ banpu เนี่ยเขาได้มีการวางรากฐานที่แข็งแกร่งในธุรกิจก๊าซธรรมชาติในสหรัฐอเมริกา การขยายพอร์ตโฟลิโอพลังงานหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง และการพัฒนาธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานสะอาด นอกจากนี้นะครับ เขายังมีการลงทุนในธุรกิจใหม่ที่เป็น S-Curve ที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง โดยเขาแสวงหาโอกาสการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ที่เขาได้ไปลงทุนผ่านกองทุนรวมในสหรัฐเพื่อสร้าง S-Curve ใหม่นะครับ เรารู้จักลักษณะธุรกิจของเขา กลุ่มธุรกิจของเขา รู้จักกลยุทธ์ของเขา แล้วเรามาฟังโอกาสและความเสี่ยงของธุรกิจของเขากันครับ ภายใต้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน ความขัดแย้งระหว่างจีนไต้หวัน การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ความไม่สมดุลของการซื้อการขายพลังงาน เปลี่ยนแปลงสู่กฎระเบียบและข้อบังคับ รวมถึงแนวโน้มที่อาจจะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรายากจะคาดเดาได้ อย่างเช่น ภาพรวมในตลาดถ่านหินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนต้นปีเนี่ย สาธารณรัฐอินโดนีเซียเขาประกาศห้ามส่งออกถ่านหิน เนื่องจากปริมาณถ่านหินที่ส่งมอบให้กับผู้ใช้ในประเทศไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ทำให้เกิดภาวะอุปทานตึงตัว และราคาถ่านหินในตลาดโลกก็ปรับตัวสูงขึ้น และต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนก็ได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ชาติตะวันตกได้มีมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียในหลายๆด้าน รวมทั้งการนำเข้าถ่านหิน ทำให้เกิดการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน ส่งผลให้ราคาถ่านหินในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงอื่นๆ ไม่ว่าเป็นความเสี่ยงจากการลงทุนในธุรกิจใหม่ที่เขาได้ขยายลงทุนผ่านกองทุนที่ลงทุนในรูปแบบของ Founding Limited Partner เป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเน้นการลงทุนในหุ้นทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพหรือว่า Healthcare ในสหรัฐอเมริกา เขาแสวงหา S-Curve ใหม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ เพราะว่าเขามาจากด้านพลังงาน เขาให้เหตุผลว่ามันเป็นการวางรากฐานเพื่อการเรียนรู้และพัฒนาความเชี่ยวชาญในสาขาธุรกิจใหม่ นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงจากด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ความเสี่ยงจากการผันผวนของอัตราดอกเบี้ย ความเสี่ยงในด้านภาษีอากร ความเสี่ยงจากการจัดหาเงินทุน ความเสี่ยงด้านตลาดซื้อขายไฟฟ้า ในบริษัท banpu เนี่ยเขาได้ลงทุนในโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ Temple One โดยโรงไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยขายไฟฟ้าในตลาด อี อาร์ ซี โอ ที ซึ่งมีความผันผวนของราคาไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติตามกลไกของตลาดที่อาจส่งผลกระทบต่อทางการเงินของบริษัท ทางบริษัทเขาก็ได้มีการใช้นโยบายที่เรียกว่า hedging โดยใช้เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงภายในขอบเขตที่กำหนดตามนโยบาย นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงทางด้านการบริหารจัดการและก็การปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติทั้งในระยะสั้นและระยะยาว บริษัทเนี่ยเขามีมาตรการจัดการความเสี่ยงที่รักษาเสถียรภาพและสร้างความมั่นใจในระบบมาตรฐานการผลิต โดยเขาก็จะมีการสร้างระบบมาตรฐานกระบวนการผลิตและความพร้อมในการส่งมอบถ่านหิน มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ มาเพิ่มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็น Automation เทคโนโลยีก็คือระบบอัตโนมัติ พัฒนาแอปพลิเคชันที่เป็น My Operation มีการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆ ไอ เอ็ม เอ็ม Port Logistics Optimization การพัฒนาระบบบริหารจัดการท่าเรือ นำเทคโนโลยีระบบอัตโนมัติ และระบบวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็น Data Analysis รวมถึงระบบการบริหารแบบ Lean เข้ามาใช้ในการบริหารหลุมก๊าซจำนวนมาก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตและก็ลดต้นทุน นอกจากนี้เขาก็ได้มีการวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาเวลาเกิดปัญหา เพื่อให้ระบบเนี่ยทำงานได้อย่างมีความแม่นยำและก็น่าเชื่อถือครับ นอกจากนี้เขาก็ได้มีการจัดหาประกันภัยทรัพย์สิน โดยประกันภัยธุรกิจถ้าหยุดชะงักเนี่ยจะไม่รองรับเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อธุรกิจของเขาได้ อีกเรื่องที่น่ากังวลก็คือ ความไม่ชัดเจนของทีมผู้บริหารที่แจกแจงรายละเอียดในหลายๆเรื่องอย่างไม่ค่อยชัดเจน ถ้าลองไปฟัง Opp Day ดูเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาพูดกำกวมจังเลยในบางๆเรื่อง ลองไปฟังกันดูนะครับ อาจเพราะว่า banpu เนี่ยเขามี free float ที่ค่อนข้างสูง ก็คืออาจจะไม่มีเจ้าของที่แท้จริง ทำให้เราต้องจับตามองในเรื่องเหล่านี้ในเกี่ยวกับการบริหารว่าเป็นยังไง นอกจากนี้ก็มีประเด็นอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องด้อยค่าเหมืองที่กำลังเป็นประเด็นและก็มีความไม่แน่ชัดอยู่ เราคงต้องดูยาวๆ ตัวนี้ผมขอไม่พูดถึงละกัน ให้เพื่อนๆลองไปศึกษาทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเข้าไปลงทุนเนี่ยอยากให้ติดตามข่าวคราว รวมไปถึงผลประกอบข้อมูลให้ดีๆก่อน ก็ต้องยอมรับว่าเขาจ่ายปันผลค่อนข้างสูง อาจจะเพราะกำไรเยอะ แต่ว่ามันก็ยังมีความไม่ชัดเจนในหลายๆเรื่องนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เราทำหุ้นตัวไหน เล่าหุ้นตัวไหน หรืออยากรู้เกี่ยวกับหุ้นตัวไหน สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ